สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับ ช่องของจ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็วันนี้จ่าก็จะมานี่ครับพาเพื่อนมารีวิว เจ้า อันนี้เป็น ว่าวนะครับว่าว จะใช้ไล่นกหรือว่าใช้สำหรับในการเล่นก็ได้นะครับ แหมถ้านึกถึงสมัย ตอนเด็กนะครับยังใช้กระดาษอยู่เลยถ้าเพื่อนๆยังทันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปครับก็มันก็เป็นพลาสติก รุ่นใหม่ นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นว่าว ลักษณะเหมือนนกเหยี่ยวนะครับ ที่ จ่าซื้อมาก็ตกตัวละ150นะครับใน Lazada นะครับมันก็จะมีโครงแบบนี้ครับ ก็เป็นโครงแบบ สำหรับ ในการ สอดกับ เจ้า ผ้าใบพลาสติกตัวนี้นะครับ ก็ ประกอบง่ายครับแล้วก็เก็บง่ายนะครับอันนี้ครับ เขาก็จะมี รูสำหรับในการสอดก็จะมีโครงแบบนี้ นะครับเราก็สอดเจ้าไม้ตัวนี้เข้าไป นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงปีก นะครับ ก็เป็นช่วงปีก สำหรับ อีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้สำหรับในการ สอดไม้เหมือนกันนี่นะครับ จะ ใส่ผิดด้านเนี่ยครับมันก็จะใช้สำหรับในการ สอดไม้นี้เข้าไป นี่ก็จะเป็น โครงแบบนี้ นะครับ แล้วสำหรับ นี้สองอันตรงกลางนะครับมันก็จะมี ที่ร้อย ตรงกลางแบบนี้ นะครับแล้วเราก็มาประสานกัน เพื่อสอดเข้าไป นะครับนี่ ก็เมื่อเราใส่แล้วก็จะเป็นนี้ มันก็จะเป็นโครง ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ความกว้างเขาก็ประมาณ1 เมตรครับ นี่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ส่วน ด้านหลังตรงนี้ก็จะมี โครงไม้ นะครับสำหรับในการที่ ยึดลำตัวของเขา นะครับตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ช่วงหาง นะครับเขาก็จะมี ไม้ในการที่จะ ในการที่ประกอบหางนะครับ ก็ เป็นไม้อ่อนนะครับ แล้วก็เขาจะมี รูตรงนี้ครับ ในการสอดใส่ ลักษณะของหาง นะครับ นี่ครับ สอดเข้าไปมีด้านท้าย2อันนี่นะครับ นี่ตรงนี้เขาก็จะมีตัวยึดของหาง นะครับ เป็นโครงแบบนี้ แค่นี้ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับ ว่าว หรือ เหยี่ยวในการไล่นก เนี่ยครับ ก็ใช้ไล่นกพิราบหรือนกต่างๆที่จะมา รบกวนพืชผลของเรานะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็สำหรับเชือกที่ใช้มัดก็มัดบริเวณตรง กลางของ โครงไม้นี้นะครับ ในการที่จะใช้งาน นี่แบบนี้เลยครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ก็วันนี้ จ่าก็มา บอกเพื่อนๆในการประกอบเผื่อเพื่อนๆท่านใดซื้อไว้ใช้งาน นะครับ แล้วก็จะลืมบอกไปอย่างนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่จะซื้อให้เด็กๆสำหรับในการเล่น ก็นี่ก็จะเป็น เขาเรียกตัว ที่ใช้สำหรับ ลอก ในการวิ่งว่าว นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากครับ ก็ เมื่อก่อนยังใช้กระป๋องแป้งอยู่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังทันตอนเป็นสมัยเด็กนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีใหม่นะครับ ในการที่จะใช้รอกในการวิ่งว่าว ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกครับ ก็วันนี้จ่าก็มารีวิวเจ้าว่าวนกเหยี่ยวให้ดู ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีครับ